เฮ้ย มาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทั่วโลกนะคะ มาเร็วมาอย่ามัวช้าอึดอัด ให้มันสปืดสปาดกันหน่อย มาเร็วมายามเวลายังไม่คอย มา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าด เฮ้เฮ้สุขเอาไว้สุขเข้าไว้เยาวัน ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามสวรรค์ ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา ตื่นตะลือตื่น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  ตื่นตะลือตื่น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 ตะลือตื่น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 ตะลือตื่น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 สปืดสปานจิจาดกันหน่อยแล้วได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา จะเปิดชีวิตพิชิตความฝัน จิตจัดกันสิจ้า มาสิจ้าลุกขึ้นมาแล้วพลัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปืดสปาด ใครอยากสปืดสปาดมาช่องนี้ค่ะ มาเจอกับครูนกสวยนะคะหรือมิสแกลนนะคะที่ช่องนะคะครูนกเสกสร้างความสุขได้กดจักรวาลฮู้ฮู้ชา <laughs> วันนี้ day ที่ห้าแล้วนะคะ day ที่ห้าแล้วจุดประทัดนะคะ ตื่นเต้นมากนะคะ <laughs> พยายามจะไม่แหวกเสียงมากนะคะ ตื่นเจอหรือตื่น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 เดี๋ยวข้างบ้านตื่นตื่นตื่นตกใจนะคะ ตื่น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 สปือสปาจิจาดกันได้แล้วได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปือสปาจิจาดกันสิจ้า มาสิจ้าลุกขึ้นมาแล้วพลัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปือสปาด ตื่นตะลือตื่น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  ตื่นตะลือตื่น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  ตื่นตะลือตื่นเต้นให้มันมันไปเลยค่ะเอามันมันไปเลยเอาให้โคตรสุดยอดโคตรแบบรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนรู้ไหมเวลาที่เราเต้นอารมณ์ดีอะค่ะสมองมันจะโล่งมันจะเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาเวลาที่เราเรียนรู้กฎจักรวาลหรือว่าเรียนอะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้เราจดจำได้ดีมาก มากๆนะคะ คุณนกเปลี่ยนชีวิตจากการเรียนรู้ที่แบบว่าเบิกบาน <laughs> คิดให้น้อยนะคะ สนุกให้มากมันให้เยอะ ยิ้ม ยิ้มด้วยความสุข ยิ้มด้วยความจริงใจ ยิ้มด้วยความแบบเฮ้ยสิ่งดีจะเข้ามาหากูอะไรเงี้ย เบิกบานเยอะค่ะ เวลาที่เราเบิกบาน มันมีแต่สิ่งดีเข้ามาเยอะมากนะคะอืม
เดี๋ยวไม่ทันค่ะ
เวลาที่เราอารมณ์ดีนะ เรามักจะโชคดีค่ะ คุณนกได้ลงเรียนคอร์สนะคะ คอร์สสามสิบเก้าวิธี สวัสดีค่ะ พี่ พี่จิรวดีใช่ไหม คุณนกได้ลงเรียนคอร์สอ่าสามสิบเก้าวิธีรักษาความโชคดี ให้ตลอดไปกับครูสิตานะคะ เทคนิคเลย ถ้าคุณอยากเป็นคนที่โชคดี ยิ้มเยอะๆ ภาษากายมันต้องมันต้องช่วยเราด้วย ภาพชัดสัญญาณชัดดีไหมคะ เฮ้ เฮ้ <laughs> เฮ้ อีกสักเพลงหนึ่งเพื่อความมัน <laughs> สวัสดีค่ะ ภาพชัดสัญญาณชัดดีมากเลย <laughs> มาถึงแล้วสวัสดีนะคะ ทักทายมิสแกนหน่อยนะ มิสแกนจะได้แบบว่า โอ้ยแบบดีใจมีคนเห็นเราแล้วอะไรเงี้ย เจ้าของคนเดิม วันนี้สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครบอกบอกเองค่ะ <laughs> เฮ้ยคุณรู้ไหมว่า การที่เราจะจุดประทัดในหัวใจเราได้ เราต้องรู้สึกชื่นชม รู้สึกรักตัวเองอ่ะ เอ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แฟนจะตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าดิฉันขออนุญาตแชร์สักครู่เดียวนะคะ ขออนุญาตแชร์สักครู่เดียวค่ะเออยิ่งแชร์ก็ยิ่งได้ยิ่งให้ก็ยิ่งมีนะคะ <laughs> นะนะสักครู่เดียว สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีต่างประเทศด้วยนะคะ สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดนนะคะ ฮ่องกง มาเลเซีย สิงคโปร์เอ่อฟินแลนด์นะคะเอ่ออะไรนะ ที่มาใหม่นะคะ ทีมงานคุณนกอยู่ต่างประเทศนะ สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ฟินแลนด์ แล้วก็อังกฤษฝรั่งเศสเยอะมากเลยนะคะ ล่าสุดอยู่ Korea นะคะ เกาหลีก็มีนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะมิสแกน พี่จิตรวดีขอบคุณมากเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้กับมิสแกน คุณ คุณปูใช่ไหมคุณปูนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ <laughs> ฮัลโหลนะคะ Good afternoon นะคะ อยู่ที่เมืองไทยตอนนี้ก็แบบว่าค่ำค่ำนิดนึงแล้วเย็นๆนะคะ ตอนนี้เย็นแล้ว วันนี้มาในแบบว่าสไตล์สบายๆนะ ชุดแบบสบายๆนะคะ เออไลฟ์แบบง่ายๆที่เป็นเนื้อเนื้อแท้ที่เป็นแบบธรรมชาติของเราดีที่สุด อืม จักรวาลชอบความเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ <laughs> จักรวาลชอบความเป็นธรรมชาตินะคะ ฉะนั้นอะไรที่แบบว่าเป็นเป็นธรรมชาติอ่ะจงทำไปเลยนะคะ อ่ะมาค่ะ สวยค่ะ ขอบคุณค่ะนะลูกนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักเพลงหนึ่งก่อนนะคะ <laughs>
มันธรรมดาละเกินแล้วนางนั่นเอ่ยเคยแปลเคยปอนกับพ่อว่าก็เป็นตาคาถ้าพายหากใจไม่กับพ่อฟังเด้อน้องเคยใช้วังเสือ
เบิกบานเยอะๆแล้วคุณจะเป็นคนที่ดึงดูดความโชคดีเข้ามาอย่างง่ายๆสบายๆ
คน
เชื่อไหมคนที่
ลำ
ร่าเริงเบิกบานเนี่ยมักจะดึงดูด
ได้พูดได้คุย
ของขวัญของฝากดึงดูดความโชคดีง่ายกว่าคนที่อารมณ์เสียใจ
ว่าสวยสวยทั้งประตูแต่โอเลยน้อง แม่หางก็บ่ได้ห่างคือจะพอประสบการณ์เจ้าคงมาพอ
ร้องไห้ หน้าบูด อารมณ์ปรี๊ดปาดบีดบัด
ที่ได้พอก็เลย
ไม่มีใครเขาอยากเข้าใกล้หรอกนี่
นิยม
จริงไหมจริงไหม
แสนนิยมอยากแลอยากลุ้นอยาก
<laughs> รู้สึกว่าฟูป้าฟูป้าใช่ไหมคุณนกเป็นคนสวยนะคะ
อยากลอง แม่ห้างแม่สาวตากลมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตา
แสงมันได้ไหมเนี่ย
ผ่านมาไม่เป็นปัญหาได้เลย
อะไรเลย ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
คำเอ้ยโอว่าสาว
คืออะไรก็ได้ที่เราแบบว่ามีความสุขเออในวันที่นะคะคุณนกนะเป็นคนหนึ่งนะที่ตื่นรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะเปลี่ยนชีวิตกับคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันกับครูสิตา นกเรียนยี่สิบเอ็ดวันนกได้ชีวิตใหม่อะนกค้นพบความสุขที่มันแบบวิเศษมากซึ่งเราไม่เคยได้ประตูแห่งความสุขในชีวิตเลยอะคืออายุมาเกือบสามสิบเอ็ดปีนะเรามีแต่ความทุกข์อะมีแต่ความเครียดสุขนิดเดียวนอกนั้นทุกข์หมดเลยแล้วคุณนกก็ได้ประตูแห่งความสุขจากการเรียนยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตาเก็ตไหม <laughs> เฮ้ย อาการเป็นจังอยากเด้ง เต้นไปด้วยพูดไปด้วยเก็ตใช่ไหมคะรู้เรื่องอยู่เนาะ <laughs> ของหัวใจรัวๆให้หน่อยค่ะ บอกเข้าใจคือกันจักว่าเอวใครเป็นยัง <laughs> เบิกบานเราต้องเราต้องเอาภาษากายช่วยนะคะภาษากายก็คือการตื่นเต้นแบบกรี๊ดวีดวาดแบบตื่นเต้นแบบพลังงานสูง high energy น่ะนี่อันนี้คือภาษากายอันนี้อันนี้คือภาษากาย get ไหมเราต้องใช้ภาษากายช่วยอ่ะ บางทีถ้าแบบ ละลิกละเลียดึงดูดได้เร็วมากสวัสดีลูกสวัสดีคุณเมย์ค่ะนะคะ แอลมันลันเฮ้เฮ้วันนี้ day ที่ห้าแล้วนะคะซึ่งมัน มันตรงกับนกมากอะแล้วนกก็เปลี่ยนชีวิตมาแบบนี้เลยเปลี่ยนชีวิตมาเพราะการร่าเริงเบิกบานเปลี่ยนชีวิตมาเพราะการแบบทำแม่งไม่ต้องรอ perfect อะทำไปเลยอะ คุณย้อนไปดูนะคะตอนที่นกเริ่มสร้างชีวิตใหม่ๆตอนที่นกเริ่ม train กฎจักรวาลใหม่ๆนกทำทั้งๆที่ไม่พร้อมคำว่าพร้อมแม่งไม่มีอยู่จริงเว้ยคำว่า perfect แม่งไม่มีอยู่จริงนกทำมันทันทีทั้งๆที่ไม่พร้อมค่ะแต่มันต้องดีที่สุดสำหรับฉันมันต้อง the best ที่สุดสำหรับฉันเพราะฉันทำอะไรมันต้องดีที่สุด get ไหม <laughs> เออ ในวันที่นกสร้างชีวิตแรกๆค่ะนกตั้งกล้องไลฟ์สดค่ะโอ้โหบอกเลยว่าขนตาหลุดนะติดขนตาหลุดไปค่ะวิกหลุดไปบ้างแหละใส่เสื้อแบบยังเสื้อคุณหมอไลฟ์สดอ่ะใส่เสื้อคุณหมอไลฟ์สดอ่ะแล้วนกก็เฮ้ย มันเปลี่ยนชีวิตง่ายเพราะอะไรเพราะมันเป็นธรรมชาติของเราอ่ะมันเป็นตัวตนของเรา มันเป็นธรรมชาติเราไม่จำเป็นเราไม่ต้องไปก๊อปปี้ใครให้มันแบบว่ามาเป็นเราร้อยเปอร์เซ็นต์ get ไหมเราไปเอาความเก่งของเขามามาเป็นเราอย่าไปก๊อปปี้ใครร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่สามารถเป็นเหมือนใครได้และก็ไม่มีใครมาเหมือนเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราคือ Limited Edition ของโลกใบนี้นกได้ประตูแห่งความสุขค่ะนกนำความสุขมาเสกสร้างชีวิตใหม่เอาความสุขไปทำงานประจำเมื่อย้อนไปนะคะเมื่อสองปีที่แล้วนกยังทำงานประจำนกรู้จักกฎจักรวาลแล้วนกขอบคุณคนไข้อะที่ทำให้นกมีงานทำขอบคุณคอมพิวเตอร์อะที่ทำให้นกทำงานเสร็จเร็วมาก โอ้นกขอบคุณงานอะนกเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนทัศนคติใหม่ มันตื่นรู้จากคลิปยี่สิบเอ็ดวันน่ะนกสร้างชีวิตด้วยความสุขนกเบิกบานมากค่ะเพื่อนที่คบอยู่ไม่มีใครคบค่ะเขาบอกว่าเราเป็นบ้า ไปขายของให้เพื่อนไม่มีใครซื้อค่ะเออ นกได้ขายของดีจากคนทั่วโลกค่ะจักรวาลสนับสนุนนกอ่ะ นกรักตัวเองนกเรียนยี่สิบเอ็ดวันนกได้ประตูแห่งความสุขนกรักตัวเองนกให้ตัวเองได้มีความสุขให้ตัวเองได้ร่าเริงเบิกบานให้ตัวเองได้กินกินอิ่มนอนหลับ และทำให้ตัวเองสวยอ่ะ นี่คือกฎแห่งการรักตัวเองจะไม่ทำให้ตัวเองทุกข์พอนกได้ประตูแห่งความสุขนกเอาความสุขไปไปไปทำไปเสกเงินใช่ไหมเออเราทำงานมันก็ได้เงินเจ้านายรักนกค่ะ เจ้านายรักเจ้านายอุปถัมภ์นกและคนรอบข้างเราเขาก็ เขาเรียกว่า ทำดีกับเราอะเออเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือทุกคนค่ะ ทุกคนที่เข้ามาหาเราเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นนกแล้วมีความสุขเอออยู่กับนกแล้วมันมีความสุขเพราะนกเป็นคนโลกสวยนกได้นกได้ฉายาว่านกโลกสวยอะใช่แล้วลูกเรามีความสุขเราทำอะไรก็สำเร็จนกทำงานประจำค่ะนกขอบคุณเข็มฉีดยาขอบคุณยาขอบคุณคนไข้ขอบคุณเอกสารขอบคุณปากกาขอบคุณรถรถเข็นฉีดยามันทำให้นกมีความสุขกับงานมากและรู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งมันผ่านไปเร็วมาก มันผ่านไปเร็วอ่ะและนกก็จุดธูปอธิษฐานจิตขอเปลี่ยนชีวิตเพราะนกต้องการผลลัพธ์ใหญ่เอาผลลัพธ์ใหญ่มาช่วยคนและนกก็ขึ้นผู้นำหลักแสนภายในหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ขึ้นผู้นำหลักแสนภายในหนึ่งอาทิตย์แบบง่ายๆสบายๆนกเสกกำไรได้นะคะแบบเยอะมากจนสามารถซื้อรถคันละล้านน่ะได้เฮ้ยถ้าเราทำงานพยาบาลนะคะเมื่อทำงานพยาบาลเนาะ เงินเดือนนะคะประมาณ สองหมื่น รวม โอ ที รวมอะไรแล้วนะคะเออข้าราชการมันเงินเดือนไม่ค่อยสูงเนาะนะคะ หนึ่งปีค่ะอ่าสองก็ประมาณสองแสนกว่าบาทนะคะสองแสนกว่าบาทพอนกมามาทำออนไลน์อ่ะไม่ถึงปีค่ะนกมีเงินเข้าในบัญชีนะคะล้านกว่าบาทนกทึ่งมากนกรู้สึกว่าเฮ้ยออนไลน์มันโคตรเจ๋งเลยอ่ะ และมันทำให้นกแบบได้ปลดอิสรภาพในชีวิตของตัวเองอ่ะมัน มันทำให้นกมีความสุขเข้าใจไหมมันรู้สึกว่าเราอยากจะมีอิสรภาพมากกว่านี้เราอยากจะสำเร็จให้มันมากกว่านี้นกตัดสินใจอะค่ะลาออกจากงานประจำ ในวันที่นกกลับไปนะคะ กลับไปย้อนเมื่อนกทำงานประจำนกภาคภูมิใจในงานมากภาคภูมิใจในอาชีพพยาบาลที่ทำให้นก เออมีเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์อะเพราะว่าอาชีพพยาบาลมันต้องซื่อสัตย์เนาะเพราะมันทำกับชีวิตคนอื่นอ่าขอบคุณวิชาพยาบาลที่ทำให้เรามีความซื่อสัตย์มากทำให้นกเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถนะคะขอบคุณคือมันคุณนกภาคภูมิใจในตัวเองว่าเฮ้ยฉันเรียนจบพยาบาลได้อะฉันเรียนจบ คือในเกรดที่แบบสามจุดกว่านะที่แบบเราภาคภูมิใจในตัวเองมากอะเราปรับเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะเป็นหมอเราก็ได้เป็นหมอเราอยากจะทำงานเป็นพยาบาลที่แบบเวชปฏิบัติที่มันสูงขึ้นแล้วก็ โอเคโอเคสัญญาณดีมาก <laughs> นะคะอ่านะคะ ขอบคุณซาบซึ้งใจกับสิ่งที่เรามีใช่ นกนะคะ เมื่อกี้สัญญาณเน็ตหลุดไปมาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะต่อต่อนะคะกำลังแบบว่าพลังมาเยอะเลยนกมีความสุขกับชีวิตมากนะคะในการเรียนรู้กฎจักรวาลก่อนหน้านั้นนกเรียนกับครูบาอาจารย์หลายท่านมากแต่มันยังไม่เข้าใจมันยังไม่เก็ตและนกก็ได้มาเรียนรู้กับครูสิตาน่ะเออนกได้มาตื่นรู้ว่าเฮ้ยการที่เราจะเปลี่ยนชีวิตเราต้องเริ่มต้นจากเรียนยี่สิบเอ็ดวันก่อน เพื่อเคลียร์อารมณ์เคลียร์สมองทิ้งขยะทิ้งภาษาด้านลบๆทิ้งขยะในหัวด้านลบๆทิ้งให้หมดก่อนก่อนที่เราจะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา นกก็ตั้งใจดูยี่สิบเอ็ดวันค่ะวันละหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปติดต่อกันยี่สิบเอ็ดวันนกได้สันดานใหม่ มันรู้สึกมีความสุขในชีวิต นกภาคภูมิใจตัวเองมากที่ในวันนั้นน่ะนก train ตัวเองอย่างหนักนกเบิกบานล่าเริงอย่างหนักนะคะสะดิดสะดิ้งนะคะริกรีอย่างหนักเพื่อไล่กรรมเก่าอ่ะเข้าใจไหม บอกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยซึ่งตอนเนี้ยนกอยากจะกราบขอบคุณตัวเองมากที่นกทำมันมากทำมันมากอ่ะ เพื่อเราอยากจะสำเร็จเหมือนครู อยากจะสำเร็จเหมือนคนระดับโลกนะครูสิตาได้สอนให้นกนะคะ ได้ไปอ่านหนังสือคนระดับโลกนะไปอ่านหนังสือคนระดับโลกไปไปดูคลิปภาพยนตร์ The Secret มันทำให้เราแบบเฮ้ยอยากจะสำเร็จแบบนั้นน่ะเก็ตไหมมีเป้าหมายใหญ่อ่ะ ครูสิตาได้สอนให้นกฝันใหญ่ฝันใหญ่อ่ะ เพื่อเราจะได้มีผลลัพธ์ใหญ่แล้วออกมาช่วยคนเพราะคนเชื่อเราที่ผลลัพธ์เขาไม่ได้เชื่อเราที่คำพูดไงเขาเชื่อเราที่ผลลัพธ์ของเราเราก็ตั้งเป้าใหญ่ฝันใหญ่ทำใหม่ ลงมือทำให้มันมากเทรนตัวเองอย่างหนักค่ะอีทแบบเบิกบานมากอ่ะ คือขณะที่ยังทำงานประจำอยู่นะทุกอย่างมันวุ่นวายใช่ไหมคนไข้เยอะอะไรเงี้ยนกก็แบบขออนุญาตตัวเองไปเบิกบานในห้องน้ำเข้าห้องน้ำไปเต้นไปเต้นไปเต้นเบิกบานทำเยอะมากค่ะ เมื่อย้อนไปเพื่อเราต้องการที่จะไล่กรรมเก่ากรรมเก่าก็คืออารมณ์ลบๆกรรมเก่าก็คือความหงุดหงิดความซีเรียสความจริงจังอ่ะกรรมเก่าก็คือ อารมณ์ด้านลบต่างๆนะคะนกก็มีหนังยางเนาะดีดตัวเองค่ะเนี่ยนะดีดดีดตัวเองเพื่อให้ตัวเองได้จำว่าฉันจะไม่อารมณ์หงุดหงิดฉันจะไม่พูดพูดไม่ดีกับตัวเองฉันจะอยู่ในแดนบวกเข้าใจไหมดีดเพื่อจำเวลาที่จิตใต้สำนึกมันจำอะนะเจ็บมันจะจำมันจะไม่กลับไปคิดลบอีกอะนกก็ฝึกตัวเองภาคภูมิใจมากค่ะนกทำมันสำเร็จนกตั้งเป้าที่จะไปเที่ยวต่างประเทศค่ะนกนะขายออนไลน์นี่แหละนกก็ได้ไปเที่ยวในประเทศที่นกอยากไปนกใช้ความเชื่อที่นกมีทั้งหมด ใช้แรงอธิษฐานจิตในการทำ ไม่ได้ใช้ความอยาก แต่นกทำมันจริงๆค่ะและจักรวาลก็มอบปาฏิหาริย์ให้กับนกมากมายมหาศาลจากการที่ลงเรียนลงเรียนกับครูสิตาเรียนรู้ลงมือทำเรียนคลิปฟรีได้ผลลัพธ์เยอะค่ะแล้วนกก็เสกสร้างกำไร เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่มีเงินให้ครอบครัวค่ะมีเงินให้ลูกค่ะ มีเงินจ่ายค่างวดรถโอ้โหซึ่งถ้าเราทำงานประจำใช่ไหม มันเงินมันจะแบบว่า ไม่พอใช้เนาะอันนี้เป็นภาษาเก่าที่คุณนกเอามาสอนนะตอนนี้นะภาษาเนี้ยนกไม่มีแล้วค่ะ นกรู้สึกว่าเฮ้ยเงินเหลือเฟือขอบคุณเงินที่เข้ามาในชีวิตฉันฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ เห็นไหมภาษาที่เราพูดกับตัวเองอ่ะมันคือชีวิตของเรานกเทรนตัวเองค่ะพูดกับตัวเองใหม่ทั้งหมดเลยฉันสวยฉันเก่งฝึกฝึกฝึกจนมันเป็นจริงแล้วนกก็ได้ชีวิตใหม่ค่ะนกลาออกจากงานประจำเรียบร้อยแล้วและมีชีวิตที่ตัวเองปรารถนา คำว่า passive life คือ ใช้ชีวิตเป็นเจ้าชีวิตของตัวเองกำหนดชะตาของชีวิตตัวเอง วางแผนชีวิตของตัวเอง ใช้ชีวิตในสิ่งตัวเองปรารถนา รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้อะ เนี่ยนกได้ค้นพบความสุขในชีวิตที่แท้จริงในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดถึงแม้ว่า สถานที่ที่เราอยู่อาจจะแบบทำให้เราไม่มีความสุขแต่ถ้าใจเรามันสุขอยู่ที่ไหนมันก็สุข อยู่ที่ไหนมันก็มีความสุขค่ะถ้าใจเราเป็นสุขที่นกนะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในวันนี้พอนกเรียนค่ะ เรียนรู้ทำตามครูสิตา ครูสิตาให้นั่งสมาธินกทำค่ะ ออกมาแบ่งปันค่ะฝึกการเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่นกกล้าบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นผู้ให้อ่ะที่ยิ่งใหญ่มาก บอกใครบอกตัวเองค่ะ มันจึงทำให้นกไม่เคอไม่เขินในการแบ่งปัน นกก็พูดจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง พูดจากสิ่งที่ตัวเองทำได้จริง พูดจากการที่นกมีผลลัพธ์อะเรียนไปเรียนกับครูสิตามาเยอะค่ะ นกก็อยากแบ่งปันให้กับผู้คนได้ตื่นรู้ เราไม่อยากเอาความรู้ที่เรามีตายไปกับเราอะเราอยากแบ่งปันให้กับผู้คนให้กับคนรุ่นหลัง เวลาที่เราตายไปอย่างน้อยคลิปนกก็ยังอยู่ค่ะ นกสร้างคลิปเยอะมากใน YouTube ใน TikTok นกไม่กลัวตายค่ะ นกรู้สึกว่านกคุ้มค่ากับการสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง และสร้างคุณค่ากับผู้คน นกได้มีความสุขกับการใช้ชีวิต เพราะเราได้รู้สัจธรรมของโลก ถ้าคนที่เรียนรู้กฎจักรวาล กฎแรงดึงดูด เขาจะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ นกได้ตื่นรู้ มันก็คือกฎธรรมะเนาะ ทำให้นกได้เข้าใจอะไรหลายๆอย่าง มองชีวิตเป็นเป็นกลาง เป็นเรื่องแบบธรรมะเป็นสัจธรรมของชีวิต อ๋อ มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหนอ ฉะนั้นสิ่งที่เราเกิดมาในวันนี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาค่ะ เราเกิดมาเนี่ยเพื่อสร้างคุณค่า นะคะ เราเกิดมาเนี่ยเพื่อทำตัวเองให้มีความสุขและสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง และพอเรามีความสุขแล้วรอดแล้วเราก็ออกมาแบ่งปันช่วยเหลือผู้คน ให้เขาได้มีความสุขเช่นเดียวกัน โอ้โห เราโคตรภาคภูมิใจว่าเฮ้ยเราเกิดมาอย่างน้อยเราก็ได้สร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้เยอะแยะมากมาย การแบ่งปันของเราเล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะ มันสร้างความสุขในหัวใจของเรา และมันมีหลายๆคนที่เขาไม่รู้แล้วเขามาตื่นรู้เขามามีความสุขกับสิ่งที่เราแบ่งปัน มันเป็นบุญมหากุศล บุญมหาบุญมาก สิ่งที่นกได้คือความสุข นกมีความสุข นกปิติสุขกับตัวเอง ปิติสุขกับการแบ่งปัน นกไม่ได้แบบต้องการให้ทุกคนมาขอบคุณ นกต้องการให้ทุกคนเอาคำสอนที่นกได้ค่ะ ไปเรียนรู้แล้วก็ไปลงมือทำ ไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม นกขอเป็นสะพานบุญในการช่วยคน ให้มารู้จักกฎแรงดึงดูด กฎจักรวาล มันคือไป search ดูเลยนะ ใน YouTube ใน Google เดี๋ยวนี้เขาก็สอนให้คนคิดดีคิดบวกแล้ว นะ ทุกองค์กรของรัฐบาลของเอกชนเขาก็เอาเรื่องกฎจักรวาลคิดดีคิดบวกเข้าองค์กรหมดแล้วค่ะ เพราะมันยั่งยืนที่สุดแล้ว มันดีที่สุดแล้ว นะคะ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมค่ะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตไปดูคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันของครูสิตาค่ะ ดูภาพยนตร์ The Secret ค่ะ ดูคลิปนิวรอนนะ ช่องสามเคยมาเอามาออก เราจะตื่นรู้แล้วเราจะไม่กล้ากลับไปคิดลบอีกนะคะ พอนกก็เปลี่ยนชีวิตมาได้ คำว่าเปลี่ยนชีวิตของคุณนกคือ นกไม่กลับไปทำแบบเดิม นกไม่กลับไปโมโหหงุดหงิดวิดวัด อิจฉานินทาริษยาใครอะนกมีความสุขอยู่ในลูกของตัวเองค่ะ นะ นกมีความสุขได้ด้วยตัวเองได้อะนกสร้างความสุขสร้างพลังให้กับตัวเองได้ นกจุดประทัดในหัวใจสร้างพลังให้ยิ่งใหญ่กับด้วยตัวเองได้โดยการนกเข้าสนามแม่เหล็กไปดูครูสิตาไปดูคุณคนที่เราติดตามคนที่นกติดตามมีแต่คนที่สำเร็จทั้งนั้นค่ะห้าคน คนไหนโพสต์ลบๆคิดลบๆคุณนกไม่คบไม่เห็นค่ะนกไม่ไม่อนุญาตเห็นไม่ปรารถนาเห็นคนที่โพสต์ลบๆหรือไม่ปรารถนาคนที่คิดลบเข้ามาหาเรานกจะสังเกตได้เลยว่าคนที่คิดลบอยู่กับนกไม่ได้เพราะนกเป็นคนอารมณ์ดีร่าเริงเบิกบาน คือเจ้ากรรมนายเวรเขาจะไม่ชอบคนอารมณ์ดีร่าเริงเบิกบานเข้าใจไหมคะเออ มัน มันเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดจริงๆนะ นกก็จะดึงดูดแต่คนดีและมีความซื่อสัตย์นะคะเข้ามาเพราะนกคบคนดีคบคนที่มีศีลธรรมค่ะจักรวาลจึงจึงส่งคนที่ใช่นะคะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาหานกเยอะมากแม่เหล็กมันดึงดูดเหล็กนะแม่เหล็กดึงดูดเด็กแม่เหล็กจะไม่ดึงดูดขี้ไก่ขี้หมูขี้หมาไม่ดึงดูดไม้เข้ามาแน่นอนเพราะนกเป็นแม่เหล็กนกก็จะดึงดูดแต่แม่เหล็กเหล็กเด็กดึงดูดแต่ด้านดีเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินเข้าใจไหมในในร่างกายของเราเนี่ยมีพลังงานนะคะทุกอย่างเป็นกระแสไฟฟ้าหมดเลยนะในสมองของเราก็มีประจุบวกประจุลบเต็มไปหมดเลยเราคิดบวกคิดลบชีวิตเราก็จะเป็นอย่างนั้นคิดบวกคิดลบชีวิตก็ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ ฉะนั้นถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตเร็วนะคุณต้องบวกอย่างเดียวอะบวกให้ได้มากกว่าลบทำอย่างไรเรียนกับครูสตาเรียนพลังบวกเรียนกับคนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆเท่านั้น และเราก็ต้องลงมือทำเราต้องเอามาปฏิบัติจริงๆค่ะ เก็ตไหมเอามาทำจริงๆเออ นกโคตรภาคภูมิใจในตัวเองมากเลยว่าเฮ้ยแบบ ในวันที่นกทำงานประจำอะค่ะนกแบ่งเวลาเรียนรู้แบ่งเวลาทำคลิปแบ่งเวลาไลฟ์สดอะแบ่งเวลาขายของออนไลน์แพ็คสินค้า นกแบ่งเวลา เป็นคนที่บริหารจัดการเวลาได้ดีมากค่ะ เพราะนกเชื่อในความมีพระเจ้าในร่างมนุษย์ของตัวเองอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนกเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองค่ะศรัทธาในตัวเองเชื่อในพลังเสกพลังในตัวเองนี่แหละว่าเอ้ยฉันทำได้อะเฮ้ยมันเป็นไปได้สามารถสั่งกำหนดแม้กระทั่งว่าเท่านี้เท่านี้ได้ เราค่ะเป็นคนสั่งพระเจ้าก็คือตัวเรานี่แหละ จักรวาลก็ตัวเรานี่แหละ เก็ตไหมเราคิดแบบไหนเราเชื่อแบบไหนชีวิตเราก็จะเป็นอย่างที่เราคิดจะเป็นอย่างที่เราเชื่อเลยนกเองนะคะบอกเลยว่านกดึงดูดนะคะได้เยอะมากการเงินการงานความรักความสุขและการแบ่งปันคืนสู่สังคมวงล้อในชีวิตของนกมันครบหกด้านค่ะนกไม่ไม่ไม่สนว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตค่ะเพราะนั่นคือสัญญาณของจักรวาลว่าอะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอ คนที่ไม่ใช่เขาก็จะออกจากชีวิตเราไปเองส่วนคนที่ใช่จักรวาลก็จะดึงดูดมาหาเราค่ะนกมีความเชื่อแบบนั้น ไม่เสียใจ ไม่ทุกข์กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่เรารู้ว่าเฮ้ยเรารับรู้ว่าจักรวาลกำลังส่งอะไรมาให้เรา เก็ตไหมให้เรารับรู้อ๋อทุกข์อยู่แล้วตอนนี้อ๋อเมื่อเรารู้ว่าเราทุกข์รีบมีความสุขให้เร็วค่ะรีบสร้างความสุขให้เร็วไม่งั้นเราจะจุดประทัดในหัวใจสร้างผลลัพธ์ใหม่ในชีวิตไม่ได้ถ้าเรายังมัวทุกข์อยู่ถ้าเรายังมัวยังซีเรียสจริงจังโมโหหงุดหงิดขี้อิจฉาขี้นินทาคนอื่นเราจะเปลี่ยนชีวิตไม่ได้ค่ะชีวิตเราจะเป็นเหมือนเดิม นะจะเป็นเหมือนเดิมเป๊ะเมื่อไหร่ที่เรายังมีอารมณ์หงุดหงิดอิจฉาริษยาคนอื่นค่ะเราก็จะเป็นอย่างคนที่เขาอิจฉาเลย คุณไปให้พลังเขาอะเราก็จะเป็นเหมือนเขา เชื่อสิคนที่อิจฉาคนอื่นไม่มีใครได้ดีนะอย่างแน่นอนฉะนั้นคุณนกรู้แบบนี้ค่ะอยู่ในโลกของตัวเองร่าเริงเบิกบานมีความสุขสร้างชีวิตเบิกบานไปต่อ ลุกขึ้นมาค่ะสร้างพลังด้านดีจุดประทัดให้กับตัวเองเข้าสนามแม่เหล็กเรียนรู้ลงมือทำนั่งสมาธิสวดมนต์ก็อยู่ในโลกของตัวเองรู้แต่เฮ้ยอะไรเกิดขึ้นดีมากดีมากดีมากฉันเชื่อในพลังของตัวเองว่าฉันเนี่ยปล่อยคลื่นอะไรออกไปฉันได้รับสิ่งนั้นอย่างแน่นอนเพราะฉันสร้างกรรมดีสร้างความดี ทำดีได้ดีค่ะ เราปล่อยคลื่นอะไรไว้เรามักจะได้สิ่งนั้นกลับเข้ามาอย่างแน่นอนชีวิตเป็นของเราเราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของเราเอง กำหนดชะตาชีวิตชะตาชีวิตของเราขึ้นอยู่กับอารมณ์และความรู้สึกที่เราปล่อยออกไปคุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้โดยผ่านอารมณ์และความรู้สึกค่ะคุณนกขอเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะแนะนำให้ไปดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันค่ะและคุณจะเข้าใจ ดูเพื่อเปลี่ยนชีวิตไม่ได้ดูเพื่อมาทำธุรกิจด้วยค่ะแล้วคุณจะเข้าใจสัจธรรมคุณจะตื่นรู้กับตัวเองว่าหุย โรงเรียนไม่เคยสอนในการขอบคุณขอโทษตัวเองคุณจะได้ประตูแห่งความสุขคุณจะได้สุขภาพดีคุณจะได้ความรักความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว คุณจะได้ความมั่งคั่งทั้งหกด้านของชีวิตคุณจะตื่นรู้ว่าเฮ้ยเกิดมาเป็นมนุษย์ฉันไม่เคยรู้ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องง่ายๆแต่เรามองข้ามค่ะเรามักวิ่งไปหามักวิ่งตามหาวิธีการให้มันยุ่งวุ่นวายแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมันเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนอันดับแรกมีวินัยรักตัวเองซื่อสัตย์กับตัวเองถ้าคุณทำแบบนี้ได้ค่ะคุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแน่นอนคุณนกขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะใครที่ดูอยู่ตรงนี้คุณนกแบ่งบุญบารมีทั้งหมดที่ทำมาทั้งหมดให้กับผู้คนไปทั่วโลกนะคะขอบคุณช่อง YouTube ด้วยที่สนับสนุนคุณนกนะคะขอบคุณโลกออนไลน์ที่ทำให้นกได้มาเจอกัลยาณมิตรดีๆนะคะขอบคุณตัวเองค่ะ เป็นล้านๆครั้งที่ เจอปัญหาและอุปสรรคอะไรก็ไปต่ออย่างเดียวค่ะไปต่อในด้านดีนะคะขอบคุณตัวเองที่ ที่ทำจนมันคู่ควรขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับนกขอบคุณ ทุกทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตค่ะขอบคุณของขวัญจากจักรวาลสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ ไม่ว่า